เราก็มาถึงการฝึกอ่านคำ พร้อมจับใจความเรื่องราว เรื่องนักสืบน้อย ตอน 6 แล้วนะครับ อ๋อ อันนี้ตอน 6 แล้วกันเนาะ เนี่ยเรามาฝึกอ่านคำกันเลยนะครับ พอดีมานีจุดๆของเสร็จจึงออกมาหาปิติน่าจะเป็นคำไหนที่ขาดหายไป ซื้อนะครับ ให้คำว่าซื้อ ซออือซื้อสระอือ ไม่โทซื้อ ของเสร็จจึงออกมาหาปิตินะครับ มานีเห็นปิติชำเลืองดูอะไรอย่าง ตั้งอกจุดๆใจ ตั้งอกแล้วก็อะไรเป็นคำที่ ให้เราคิดนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับ ตั้งอกตั้งใจ ก็มองตามพอเห็นชาย จุดๆหน้าคนนั้น คนที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้จักก็คือชายแปลกหน้านะครับนักเรียน สระแอ ปอปาลอลิงปอลอแอกอแปลก มานีจึงพูด ห้วนห้วน เป็นในกับปิติว่าไปซื้อของจุดๆโน้นกันเถอะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ร้านค้าหนึ่งที่ซื้อของเสร็จแล้ว แต่ว่าเขาเห็นความผิดปกติเห็นชายแปลกหน้าเขาเลยว่า ไปซื้อของ ที่อื่นก็คือร้านโน้นนะครับ ร้านโน้นกันเถอะปิติจึงตามไป พอเดิน ห่างออก มา มานีจุดๆซิบว่าการใช้คำพูดแบบ พูดเบาๆพอรู้เรื่องก็คืออะไรนะนักเรียนกระ กรออะกระ กระซิบว่าผู้ชายคนนั้นติดยาจุดๆติด ยาอะไรที่ไม่ดีอ่ะ ที่ทำให้เรา ร่างกายเสีย สมองเสื่อมอะไรยาอะไรลูกยา ที่ผิดกฎหมายเนี่ย เสพสอเอ พอ เสพติดนะครับเขาเคยให้ขนมฉัน แต่ฉันไม่ เขาให้แล้วไม่เอานะก็คือไม่อะไรไม่รับนะครับ ปิติจึงเล่าถึงรอยจุดๆของคนร้าย
รอยเท้า
จะเป็นรอยเท้านะครับ
ไม่ไหนนะ
ที่เขาเคยเห็นนะครับ ของคนร้ายที่เขาสังจุดๆเห็นเมื่อเช้านี้ ก็คือสังเกตนะครับ สังเกตเห็นเมื่อเช้านี้ ให้มานีฟังมานีตื่นจุดๆมาก ก็คือรู้สึกแบบ
มา
ตื่นเต้นนะครับ
เวท
ต่อเอนอเต็นไม่โทเต้นมาก ละล่ำละลักชวนปิติไป จุดๆให้ครูกมลฟังก็คือจะไปหาคุณครูแล้วทำยังไงไปเพื่ออะไรไปเพื่อเล่านะครับนักเรียน เล่า เรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ
บ๊ายบาย